วิกฤตปะทุเดือด เขมรคลั่ง สื่อไทยแฉสถิติตอกหน้าความจริงที่ยอมรับไม่ได้
กดไลค์เป็นกำลังใจ กดติดตาม และเปิดแจ้งเตือนช่อง khuihaifang ทันที
เรื่องมันเริ่มจากแค่ตัวเลขสถิติชุดเดียวนะ แต่กลับลุกลามจนกลายเป็นไฟลามทุ่งระดับภูมิภาคไปเลย
จากแค่ตัวเลขเที่ยวบิน ห้าสิบเก้า เที่ยวต่อสัปดาห์จากพนมเปญมากรุงเทพ
ใช่เลย แค่นั้นแหละ แล้วมันจุดชนวนความรู้สึกที่รุนแรงมาก เราจะมาแกะรอยกันว่าทำไมมันถึงเป็นแบบนั้น
มันคือการปะทะกันของความจริงกับความรู้สึก หรือว่ามันมีอะไรที่ซับซ้อนกว่านั้นเยอะ
มาเริ่มที่ต้นตอของเรื่องกันก่อน ตัวเลข ห้าสิบเก้า เที่ยวบินต่อสัปดาห์ จากสนามบินเตโชพนมเปญมากรุงเทพ
ทำให้เส้นทางนี้กลายเป็นเส้นทางที่มีเที่ยวบินออกจากพนมเปญมากที่สุดในโลก
คำถามแรกเลย ตัวเลขนี้มันมาจากไหน เชื่อได้แค่ไหน
นั่นเป็นจุดที่ต้องเริ่มเลย ก่อนจะไปดูปฏิกิริยา ก็ต้องดูตัวตั้งต้นก่อน รายงานที่ออกมาเนี่ย มันอ้างอิงสื่อไทย แต่ไม่ได้ระบุชัดๆ ว่าเก็บตัวเลขยังไง
แปลว่ามันก็มีช่องว่างอยู่
เที่ยวบินขนส่งสินค้า หรืออาจจะนับซ้ำเที่ยวบินที่เป็น code sharing ที่สายการบินหลายเจ้าขายตั๋วใน flight เดียวกัน
โอเค แปลว่าตัวเลข ห้าสิบเก้า อาจจะไม่ใช่จำนวนเป๊ะๆ แต่ถึงอย่างนั้นทิศทางของมันก็บอกอะไรบางอย่างได้
ถูกต้อง ต่อให้ตัวเลขจริง ๆ มันจะแกว่งไปบ้าง แต่การที่กรุงเทพเป็นอันดับหนึ่งแบบทิ้งห่างที่อื่น มันก็บ่งชี้ถึงแรงดึงดูดทางเศรษฐกิจที่ปฏิเสธไม่ได้เลย
โดยเฉพาะเมื่อพรมแดนทางบกเคยปิดไปนานถึง แปด เดือน
ใช่เลย พอเส้นทางหลักของแรงงานถูกปิด คนที่จำเป็นต้องเดินทางก็ต้องหาทางอื่น
ทางอากาศก็เลยกลายเป็นทางออกแม้ว่าจะแพงกว่าก็ตาม
เหมือนน้ำที่ต้องหาทางไปนั่นแหละ ประตูบานหนึ่งปิดคนก็หาประตูอีกบาน
มันมีข้อสังเกตที่น่าสนใจด้วยนะว่า ตอนที่ด่านปิดเนี่ยจำนวนขอทานชาวกัมพูชาในไทยลดลงไปเลย แต่ตอนนี้พอมีแรงงานกลับเข้ามาตามตลาดชายแดนอีกครั้ง มันก็สอดคล้องกับภาพนี้
มันคือภาพเดียวกันเลย มองจากคนละมุม ปลายทางคือความต้องการแรงงานในไทย ต้นทางคือความต้องการหารายได้ของฝั่งกัมพูชา
ตัวเลขเที่ยวบินก็เลยเป็นแค่ตัวชี้วัดของความต้องการที่มองไม่เห็นนี้
ถูก มันคือเรื่องเศรษฐศาสตร์ที่แสดงออกมาในรูปของตารางบิน
เอาล่ะ พอเราเข้าใจเบื้องหลังแล้ว มาดูส่วนที่มันเดือดกันดีกว่า ปฏิกิริยาในโลกออนไลน์ของกัมพูชา
คือมันไม่ใช่แค่การตั้งคำถาม แต่เป็นการปฏิเสธแบบสิ้นเชิง
ปฏิเสธแบบรุนแรงมากด้วย เต็มไปด้วยอารมณ์เลย พวกเขามองว่านี่คือการดูถูก เป็นส่วนหนึ่งของแคมเปญโจมตีประเทศ
จุดนี้แหละที่เรื่องมันเปลี่ยนจากเศรษฐศาสตร์ไปเป็นเรื่องจิตวิทยาสังคมและอัตลักษณ์ชาติ
ยังไง
คือเมื่อมีข้อเท็จจริงบางอย่าง ไม่ว่ามันจะจริงหรือไม่จริงก็ตาม ไปท้าทายเรื่องเล่าที่สังคมนั้นสร้างเกี่ยวกับตัวเอง ปฏิกิริยาแรกเลยคือการป้องกันตัว ปฏิเสธ แล้วก็โจมตีคนส่งสาร
ชัดเจนเลย ในบรรดาความเห็นที่ปฏิเสธเนี่ยนะ มีการสร้างทฤษฎีขึ้นมาหักหลังเยอะมาก
เพื่อจะบอกว่าคนที่เดินทางไม่ใช่แรงงานชาวกัมพูชา
ใช่ ทฤษฎีแรกที่แพร่หลายสุดๆ คือเรื่องขบวนการสแกมเมอร์
อ่า อันนี้ได้ยินมาเหมือนกัน
เขาอ้างว่าผู้โดยสารทั้งหมดคือแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่กำลังหนีการกวาดล้างครั้งใหญ่ในกัมพูชา แล้วพยายามสร้างเรื่องให้ไทยเป็นแหล่งซ่องสุมแห่งใหม่
ทฤษฎีนี้มันซับซ้อนมากนะ เพราะในแง่หนึ่ง มันคือการยอมรับปัญหาของตัวเองไกลๆว่าเคยมีปัญหาอาชญากรรมไซเบอร์จริง
แต่ก็ใช้ปัญหานั้นมาเป็นอาวุธ
ใช่ใช้เป็นเครื่องมือเบี่ยงประเด็นแล้วก็โจมตีเพื่อนบ้าน มันเปลี่ยนเรื่องจากคนของเราไปหาโอกาสไปเป็นอาชญากรจากเรากำลังไปสร้างปัญหาให้
พลิกเรื่องไปเลย
จากหน้ามือเป็นหลังมือเลย
เปลี่ยนผู้เดินทางจากคนหาโอกาส ให้กลายเป็นคนสร้างปัญหาเพื่อรักษาภาพลักษณ์ของประเทศไว้
แต่ถ้ามองตามจริงจำนวนคน ห้าสิบเก้า เที่ยวบินต่อสัปดาห์ มันดูเยอะเกินกว่าจะเป็นแค่การย้ายแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะ
นั่นสิมันเยอะไปมาก
เยอะมาก ถ้าเป็นเครื่องบินขนาดกลางอย่าง เอ สามสองศูนย์ ก็จุคนได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ คน
คูณ ห้าสิบเก้า เข้าไป
ก็หมายความว่ามีผู้โดยสารเดินทางมากกว่า หมื่น คนต่อสัปดาห์ เป็นไปไม่ได้เลยที่ทั้งหมดจะเป็นกลุ่มอาชญากรที่หลบหนี มันไม่สมเหตุสมผลเลย
งั้นมาดูทฤษฎีที่สองที่บอกว่าผู้โดยสารไม่ใช่คนเขมร แต่เป็นนักท่องเที่ยวต่างชาติที่มาเที่ยวนครวัด แล้วบินไปเที่ยวไทยต่อ
แนวคิดนี้ดูเหมือนจะมีเหตุผลมากกว่าหน่อย
แต่ก็ยังมีคำถามอยู่ดี
ใช่ มีส่วนจริงที่ว่ากัมพูชาเป็นจุดหมายของนักท่องเที่ยว แล้วกรุงเทพก็เป็นหับการบินของภูมิภาค แต่ว่าปกตินักท่องเที่ยวที่เดินทางหลายประเทศ จะกระจายตัวไปหลายที่
ไม่ใช่มากรุงเทพที่เดียว
ถูกต้อง จะไปเวียดนาม มาเลเซีย สิงคโปร์ การที่เที่ยวบินจะมากระจุกที่กรุงเทพที่เดียวมากขนาดนี้ มันผิดปกติสำหรับรูปแบบการท่องเที่ยวทั่วไป
มันชี้ไปที่การเดินทางแบบอื่นมากกว่า
ใช่ การเดินทางเพื่อธุรกิจหรือแรงงาน
และทฤษฎีสุดท้ายก็มาแนวเดียวกันอีก คือบอกว่าเป็นคนชาติอื่นไปเลย อาจจะเป็นคนไทยที่ทำงานในกัมพูชาบินกลับบ้าน หรือชาวต่างชาติอื่นๆ แต่ไม่ใช่คนกัมพูชา
สองทฤษฎีหลังนี้มีจุดร่วมเดียวกันเลย คือการลบคนกัมพูชาออกจากสมการ
ไม่ว่าผู้โดยสารจะเป็นใคร จะเป็นนักท่องเที่ยวรวยๆ หรือผู้เชี่ยวชาญต่างชาติ
ภาพที่ถูกสร้างขึ้นคือภาพของประเทศที่เป็นที่ต้องการของคนนอก ไม่ใช่ภาพของประเทศที่คนในต้องออกไปหาโอกาส มันคือความพยายามรักษาเรื่องเล่าหลักของชาติ
เรื่องเล่าที่ว่าประเทศกำลังเติบโตก้าวไปข้างหน้า
ถูกต้อง เรื่องเล่าที่ว่านั่นแหละ
เรื่องเล่าของชาติหรือ national narrative เนี่ยมันทรงพลังขนาดนั้นเลยเหรอ ถึงกับทำให้คนพร้อมจะเชื่อทฤษฎีที่มีช่องโหว่มากกว่าจะยอมรับความจริงตรงหน้า
พลังของมันมหาศาลมาก เพราะมันเกี่ยวกับความภาคภูมิใจเกี่ยวกับตัวตนของคนในชาติ โดยเฉพาะในประเทศที่กำลังสร้างความเชื่อมั่น
การยอมรับว่าคนจำนวนมากยังต้องพึ่งเศรษฐกิจเพื่อนบ้าน
มันอาจถูกมองว่าเป็นการบั่นทอนความสำเร็จที่พยายามสร้างขึ้นมา
การปฏิเสธความจริงที่ไม่น่าพอใจก็เลยเป็นเหมือนกลไกป้องกันตัวของสังคม
ใช่เลย
นอกจากการสร้างทฤษฎีของตัวเองแล้ว อีกกลยุทธ์ที่เห็นชัดๆเลยคือ การโจมตีความน่าเชื่อถือของรายงานโดยตรง
อันนี้ก็เป็นอีกทางหนึ่ง
มีการใช้คำว่า ข่าวปลอม หรือโฆษณาชวนเชื่อของสยาม พร้อมกับข้อกล่าวหาว่าไทยพยายามสร้างความแตกแยก หรือกระทั่งลอกเลียนแบบดีไซน์สนามบินเตโช
นี่คือยุทธวิธีเบี่ยงเบนความสนใจแบบคลาสสิกเลย พอเถียงเนื้อหาไม่ได้ ก็หันไปโจมตีเจตนาของผู้ส่งสารแทน
กล่าวหาเรื่องแรงจูงใจซ่อนเร้น
มันง่ายที่สุดแล้วในการทำลายความน่าเชื่อถือโดยไม่ต้องใช้หลักฐานอะไรมาหักล้าง
แล้วที่น่าสนใจคือข้อกล่าวหาว่าไทยพยายามสร้างความแตกแยก
เพราะจริง ๆ แล้ว ปฏิกิริยาโต้กลับที่รุนแรงในโลกออนไลน์ต่างหาก ที่เป็นตัวขยายความขัดแย้งให้มันบานปลายออกไป
มันมีจุดที่ย้อนแย้งมาก คือความเห็นที่อ้างว่าชาวกัมพูชากำลังรณรงค์แบนสินค้าไทยอย่างจริงจัง
ดังนั้นเป็นไปไม่ได้ที่จะมีคนเดินทางไปไทยเยอะขนาดนี้
แต่ในเวลาเดียวกัน ตัวเลขเที่ยวบินก็สะท้อนความเป็นจริงที่ตรงกันข้ามเลย
มันคือการปะทะกันอย่างจังระหว่างโลกออนไลน์ กับโลกแห่งความเป็นจริง
ในโลกออนไลน์ การแสดงออกถึงความรักชาติ มันทำได้ง่าย
ใช่ การคว่ำบาตร การแบนสินค้า แต่ในโลกจริง ความจำเป็นเรื่องปากท้องของคนหลายพันคน มันทรงพลังกว่านั้น
เสียงเรียกร้องในโซเชียลมีเดียหยุดคนที่ต้องหาเลี้ยงครอบครัวไม่ได้
ตัวเลขเที่ยวบินก็เลยเป็นเหมือนหลักฐานที่สะท้อนความจริงทางเศรษฐกิจอันเยือกเย็น ซึ่งมันสวนทางกับอารมณ์ที่ร้อนแรงในโลกออนไลน์
และที่มีการเปรียบเทียบว่าไทยมัวแต่เทียบตัวเองกับกัมพูชา ไม่กล้าไปเทียบกับสิงคโปร์ล่ะ
นั่นก็เป็นการเบี่ยงประเด็นอีกรูปแบบหนึ่ง คือเปลี่ยนแก่นของเรื่องไปเลย
จากเรื่องการเคลื่อนย้ายของผู้คน
ไปเป็นการแข่งขันเรื่องศักดิ์ศรีและระดับการพัฒนาของประเทศแทน มันเป็นการพยายามลดทอนความสำคัญของสิ่งที่เกิดขึ้น โดยบอกว่ามันไม่ใช่เรื่องใหญ่ คุณแค่หมกมุ่นกับเราเกินไป
เพื่อกลบเกลื่อนความจริงที่น่าอึดอัด
ถูกต้อง
พอมองภาพรวมทั้งหมด มันเหมือนเรากำลังดูพายุที่ก่อตัวขึ้นจากละอองน้ำเล็กๆ แค่หยดเดียว
จากตัวเลขสถิติที่ไม่ชัดเจน ถูกตีความ ขยายความ ผ่านเลนส์ของความรู้สึกบาดหมาง ความภาคภูมิใจของชาติ และความไม่ไว้ใจซึ่งกันและกัน
จนกลายเป็นเรื่องใหญ่โต
ใช่เลย ปรากฏการณ์นี้มันเผยให้เห็นบทเรียนที่สำคัญมาก ว่าในยุคนี้ข้อเท็จจริงที่ดูเหมือนจะตรวจสอบได้ง่าย ๆ ก็สามารถถูกปฏิเสธ บิดเบือน หรือสร้างเรื่องเล่าใหม่ขึ้นมาทับได้
หากมันไปขัดแย้งกับอัตลักษณ์หรือความเชื่อที่คนกลุ่มใหญ่ยึดถือ
และสุดท้าย เรื่องราวที่คนสนใจกลับไม่ใช่ตัวข้อเท็จจริงตั้งต้นอีกต่อไป แต่เป็นเรื่องของดราม่าหรือปฏิกิริยาทางอารมณ์ที่เกิดขึ้นตามมา
มันทำให้เห็นว่า ข้อมูลตัวเลขอย่างเดียวอาจไม่มีความหมายในตัวเอง แต่ความหมายของมันถูกสร้างขึ้นโดยคนที่รับสารนั้น
ซึ่งในเคสเนี้ย ความหมายที่ถูกสร้างขึ้นมันเต็มไปด้วยความขัดแย้ง และความรู้สึกเปราะบาง
และมันก็ทิ้งคำถามไว้ให้คิดนะ ว่าในโลกที่ข้อมูลมันท่วงไปหมดแบบนี้ เราจะแยกแยะระหว่างข้อเท็จจริง กับเรื่องเล่าที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อปลอบประโลมความรู้สึกได้ยังไง
ปรากฏการณ์นี้เป็นกรณีศึกษาที่ชัดเจนว่าบางครั้งผู้คนไม่ได้ต้องการความจริง แต่ต้องการเรื่องราวที่ทำให้พวกเขารู้สึกดีกับตัวเอง แม้ว่าเรื่องราวนั้นจะไม่ได้ต้องอยู่บนความจริงเลยก็ตาม
บอกเล่านั้นเป็นเรื่องราวที่เรายังไม่พร้อมจะยอมรับเกี่ยวกับตัวเอง หรือสังคมของเรา
khuihaifang จุดประกายให้คุณสร้างสรรค์ความคิดที่ดีกว่าเดิม ติดตามช่องเราไว้จะได้ไม่พลาดความคิดดีๆ